ครับผม ก็ งานสั่งหนึ่งเล่มนะครับ เป็นเล่มนี้นะครับ ลูกค้าส่งเหล็กมาให้เราทำนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นทรงมีดอีเน็บนะครับ หรือ เป็นทรงคล้ายๆมีดควานช้างนะครับเล่มนี้ กับมีด โบวี่นะครับ อีกหนึ่งเล่มนะครับ พร้อมฝัก เล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ เล่มนี้โบวี่พร้อมฝัก PVC นะครับไปดูความกว้างความยาวกันครับผม ครับผมสวัสดีครับ ผมช่างไม้คนทำมีดนะครับ ก็วันนี้มีมีดมานำเสนอสองเล่มนะครับ ก็ เป็นงานสั่งทำหนึ่งเล่มนะครับ อีกหนึ่งเล่มก็ยังว่างนะครับ ก็เล่มนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ สั่งทำมาเป็นเฉพาะใบมีดนะครับ เฉพาะมีดไม่มี ด้ามไม่มีฝักนะครับ ครับผม ก็ลูกค้าส่งเหล็กมาให้ทำนะครับ เล่มนี้ เหล็กนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเป็นเหล็ก เจาะ เหล็กเจาะหินภูเขา เขาว่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ส่งมาให้ผมตีนะครับ ก็สั่งมาเป็นทรงมีด ใบข้าวนะครับ ขนาดกำลังพกพาเหมาะมือนะครับ ก็สั่งมาใบยาวสิบนิ้วนะครับ ด้ามประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ ผมทิ้งไว้ให้ แต่งสันประมาณนี้ครับ เล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็ พรุ่งนี้น่าจะได้จัดส่งนะครับเล่มนี้ ก็มาดูเล่มที่ยังว่างนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ สนใจก็ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ เล่มนี้ ถ้าเกิดงานสั่งทำนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ พร้อมฝัก PVC แบบนี้นะครับ นะครับ แต่วันนี้เอามาขายในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ พร้อมฝัก PVC เลยนะครับ มีกิ๊บล็อกเข็มขัดนะผม ตัวฝักแน่นหนานะครับ งานทิ้งผิวไฟนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ งานเหล็กแหนบนะครับเล่มนี้ งานด้ามไม้พยุงนะครับเล่มนี้ลายสวยๆเลยครับผม โมเสกหนึ่งจุดนะครับรูร้อยเชือกหนึ่งนะครับ หมวดทองเหลืองสามจุดนะครับ เป็นหมวดทองเหลืองขนาด สามจุดสอง มิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ท่านใดสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับเล่มนี้ พร้อมฝัก PVC นะครับ น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดขีดนะครับเล่มนี้ ก็เหมาะแก่การพกพาลุยป่าลุยสวนนะครับ ก็ราคานี้ไม่มีนะครับ มีแค่เล่มนี้เล่มเดียวนะครับ มาดูความกว้างความยาวกันครับผม ก็เป็นทรงเดียวกันกับงานสั่งทำนะครับแต่ใบจะสั้นกว่านะครับ เล่มนี้สันหนาอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ งานสั่งทำอยู่ที่สิบสองนะครับเล่มนี้อยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับสิบเอ็ดนิ้วพอดีเป๊ะๆเลยครับผม ใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วครับ มีดโบวี่นะครับ ใบกว้างสูงสุดอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ใบกำลังเหมาะแก่การใช้งานนะครับตัวด้ามยาวนะครับ คนมือใหญ่จับได้แน่นอนครับ ดูความยาวของตัวด้ามกันครับ ความยาวของตัวด้ามอยู่ที่ ห้าจุดหก นะครับ ห้าจุดห้า นะครับ ประมาณ ห้า นิ้วครึ่งนะครับ ครับผม ทดสอบของคมกระดาษ เอ สี่ ครับ ก็กระดาษ เอ สี่ จะชื้นนะครับฝนตก คมพร้อมใช้งานนะครับ จะสะสมหรือว่าพกพาลุยป่าลุยสวนก็ได้นะครับมีดสามารถใช้งานจริงได้ครับผม ใบบางในระดับหนึ่งนะครับ ใช้งานได้จริงครับผม ซื้อไปใช้งานได้เลยครับ ครับเล่มนี้เป็นงานสั่งทำของลูกค้านะครับท่านใดสนใจสั่งทำทรงนี้นะครับ แอดไลน์มาได้เหมือนกันนะครับ ครับผม วันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับ ก็ย้ำนะครับว่า มีแค่เล่มนี้เล่มเดียวนะครับ ก็ทีนี้ก็จะ ทำงานสั่งต่อนะครับก็ นานๆทีจะมีแวะมาเปิดขายแบบนี้สักเล่มนะครับ ก็สำหรับนะท่านใดที่สนใจนะครับแนวงานโบวี่นะครับ ใบยาวประมาณนี้นะครับ ด้ามแบบนี้นะครับงานด้ามประกบนะครับเป็นเหล็กตัวเดียวกันเลยนะครับ ด้ามฟูลแท้งนะครับ ตัวด้ามนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับผม จับได้นะครับคือไม่เจ็บมือนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ ขอบคุณครับ